หลงลืมไปในยุคนี้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยากจะมาสอน
สิ่งนั้นเป็นของบริการ
วาดภาพนะคะ
ในการเดินทาง เพื่อพบกับสิ่งใหม่ๆ
ขั้นตอนที่1นะคะ เรากดบวกนะคะ ตรงข้างบนนะคะที่มันมีสีฟ้าๆอยู่นะคะ
และใช้ชีวิตทั้งหมดที่เหลืออยู่ของเราไปเพื่ออะไร
กดเลย แล้วก็ เลื่อนไปด้านล่าง เราสามารถเลือกกระดาษตามใจตัวเองได้เลยนะคะทุกคน อย่างเช่นกระดาษ A4 หรือ B5 นะคะ ขยายหรือให้ทำให้กระดาษมันเล็กลงก็ได้ค่ะทุกคน กดไม้บรรทัดค่ะ แล้วก็เลือกไปที่ทรงกลม ลากลงมาอย่างนี้ ทำแบบนี้นะคะ เราต้องเลือกเป็น
เพื่อนๆ วันนี้เรามาพร้อมกับแอปนี้นะ
อันนี้ก่อนนะคะทุกคน
วงเงินสูงอัตราดอกเบี้ยต่ำนะคะ
หัว
เงินเข้าบัญชีไวเวอร์ทุกคนรู้ดีว่าสามารถยืมเงินง่ายๆ
ปากกาจุกนะคะแบบเข้มนะคะ
โดยคลิกมุมล่างซ้ายนี้นะ กู้ได้สูงสุดถึง 10,000 บาท ได้เงินก้อนนี้ไปชีวิตทุกคนจะดีเวอร์รออะไรอยู่ล่ะ
มันทำไร ไหน
โป่งสุดเราก็ต้องทำแบบนี้
ทำไมยังไม่คลิกกันอีกกังวลเหรอ
ความหนาก็เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน
เดี๋ยวรอเธอออกมา
ไม่มีค่าธรรมเนียม
นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้จะได้ไม่ต้องเป็นจุดๆนะคะ
สมัครง่ายๆเพียง 3ขั้นตอนเท่านั้นเงินก็เข้าบัญชีแล้ว
อย่าเพิ่งพูดในนั้น
ทุกคนไม่เอานะคะ
คนค้ำไม่กลัวใครรู้
ไม่รู้เรื่อง
ลังเลอะไรอยู่
แล้วก็
คลิกมุมล่างซ้ายนี้แล้วไปสมัครกันเลย
ลบไม้บรรทัดออก กดไม้บรรทัดนะคะ
เขานั้นมาด้วยอ่ะเขาขออันนั้นเอ้ยไม่ใช่ขอดิเขาแท็ก
กดบวกแล้วก็ขยายไม้บรรทัดตามตรงที่
สวัสดีครับทุกคน มาดูรถคันใหม่ที่ผมซื้อมาจากการทำเทรดที่
ตัวเองวาดเลยค่ะ
Expert Option เพียงแค่1 เดือน 10 ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำอย่างไร
สามารถวาดตรงกลางได้เลยนะคะทุกคน ได้แล้ว
โอเคครับเริ่มต้นในการดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันนะครับผมใช้ iPhone ของผมบนแท็บเล็ตก็ง่ายเหมือนกัน คุณสามารถฝึกได้ฟรีนะครับด้วยบัญชีทดลองใช้งานมูลค่า 10,000 ดอลลาร์
กดแบบนี้นะคะ
พอคุณพร้อมแล้วก็ลงทะเบียนและทำการฝากเงินครั้งแรก
แล้วเราก็กดลบ ไม้บรรทัดออกนะคะ
ตอนนี้คุณจะเริ่มทำการเทรดจริงแล้ว
ลากตามเลย
โอเคครับมาลองดูกันผมจะเลือกไปที่ทองคำนะครับ
ลากได้แล้วนะคะ
และผมจะวางการลงทุนที่50 ดอลลาร์
เพิ่ม layer ค่ะ
โอ้ดูเหมือนราคามันจะสูงขึ้นนะครับ
ไป layer ที่1แล้วก็ล
เพราะฉะนั้นผมจะกดปุ่มสีเขียว
ด ลงออกจากเป็นเลข0นะคะ
ในราคาที่เพิ่มขึ้น ทุกอย่างแน่นอนที่สุดครับ
แล้วก็ไปกด layer
คุณต้องคาดการณ์ราคาของสินค้าผ่านช่วงระยะเวลาที่กำหนด
ที่ 2 นะคะ กดลด
และหากการคาดการณ์ของคุณถูกต้องนะครับคุณจะได้รับผลกำไร
ปากกานะคะ
และหากดูเหมือนว่าการคาดการณ์ของคุณไม่ถูกต้อง
วาดตาม จินตนาการนะคะ
คุณสามารถยกเลิกเพื่อรักษาระดับเปอร์เซ็นต์ของการลงทุนไว้ได้นะครับ ตอนนี้ก็รอผลลัพธ์นะครับ เพียงทำตามกราฟเพื่อตรวจสอบความคืบหน้าของราคาซื้อขายครับผม โอเคครับรอสักครู่ โอเคครับ
ถ้าใครจะเลือกก็
โอ้เยี่ยมเลยเยี่ยม
ให้เลือกปากกาสีแดงก็ได้นะคะทุกคน
โอ้ทุกคนนั่นไงล่ะผมเดาถูก
เดี๋ยวค่อยไปลงสีเอา
คุณสามารถถอนผลกำไรของคุณได้อย่างรวดเร็วมาก และในตอนนี้ Expert Option กำลังมอบโบนัสครั้งใหญ่ให้กับเทรดเดอร์ของคนทุกคน
เลือก ปากกาสีแดง กด layer 1 ก่อน
เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาเกินยอดคงเหลือ
ลดให้ลงถึง 8 ก็ได้นะคะ
นี่เป็นแอปพลิเคชัน
สีแดงเลยนะคะทุกคน
ที่สามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาล ดังนั้นอย่าพลาดโอกาสในการสร้างรายรับนี้
เขาแถมชุดน้ำยำมาด้วย
ไป layer ที่2นะคะ
เขาจะกินน้ำยำเอาแบ่ง
ถ้าคนที่วาดจริงๆก็ใช้สีแดง สีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะได้เป็นขอบตานะคะ
ขอ
วาดลงไปเลยนะคะทุกคน วาดตาม ตัวคางเนี่ย ไม่ต้องให้แหลมเกินก็ได้นะคะ
เอาไม่ยำอันนั้นกินแบบซาซิมิอยู่นี่ อันนี้ยำไอ้นี่
นี่นะคะเราก็จะได้
ตลอดทั้งเรื่องราว
เอาเนื้อมาแบ่ง
ของนคร
ตัวของ
ภายใต้การเดินของ
ตัวการ์ตูนที่เราจะวาดแล้วค่ะ
ตลอดชีพ ผมออกเดินทางเพื่อค้นหาประสบการณ์
นี่นะคะ
ไม่เอามา
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนตัวนะคะทุกคน
มีบางสิ่งที่จะบอกกับตัวเองได้ว่า
อะไรของ
เดี๋ยวเราลองวาดหูกันเลย
ชีวิตนี้ถูกใช้อย่างคุ้มค่าแล้ว
ไม่เยอะนะแต่ก็กินด้วย
เราจะใช้สีน้ำเงินกลายเป็นตานะคะทุกคน
ลองชิมนิดเดียวชิมนิดเดียว ไม่มีใครอยากรู้ว่า ไม่ใช่รสชาติมันเป็นยังไง
โชคดีครับพี่ ครับ
ผมออกเดินทางจากอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก
ไม่ต้องใส่หรอ
โดยได้น้ำใจจากพี่ตุ่นณเนินมะปรางที่ได้มาส่งผมที่ท่ารถ
มียำมียำ
เพื่อเดินทางเข้าสู่อำเภอเมืองในช่วงบ่ายของวัน
อาหารอย่างไทยได้
การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า
พอไหมคะ
เป็นแพลนการเดินทางในรูปแบบที่ผมไม่เคยสัมผัสมาก่อน
พอปะ
ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นักเดินทางมือใหม่อย่างผม
ทุกคน นี่นะคะเราก็จะได้ตาของตัวการ์ตูน
เข้าสู่เส้นทางการโบกรถเที่ยวในครั้งนี้
เราอีกข้างหนึ่งเราจะทำตาสี
ไปนครไทยครับพี่
ตากระพริบก็ได้นะคะ
มีรอบกี่โมงบ่าย 3อะครับ ประชาชนคนเดียวครับ
เราจะวาดจมูกเป็นสีแดงเพราะว่าเป็นส่วนเนื้อนะคะ
ในการเดินทางทริปนี้ ภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเป้าหมายของผม ซึ่งหลังจากสอบถามชาวบ้านมาถึงการเดินทางขึ้นไปยังภูทับเบิกโดยไม่มีรถส่วนตัวนั้น ได้ความว่าเมื่อถึงนครไทยแล้ว
เราก็จะเอาปากเป็นสีน้ำเงินนะคะ
ก็ให้หารถโดยสารเพื่อไปส่งยังสามแยก
ไล่ๆไปนะคะ
และหารถโบกต่อเป็นทอดๆเพื่อไปถึงยังภูทับเบิก ฟังดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ดูจะยากเย็นสักเท่าไหร่ แต่ในวันนี้กว่าผมจะเดินทางไปถึงนครไทย ก็อาจจะเกือบถึง6 โมงเย็นแล้ว
ผมนะคะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ผมแอบหนักใจอยู่ไม่น้อย
แนะนำให้เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าทุกคนจะใช้สีแดงก็
เออกลัวมันคาว
ได้นะคะทุกคน แต่แยกสีก็ได้นะคะจะได้
ผมเข้าสู่นครไทยและนครสามล้อ เพื่อเข้าสู่สามแยกแห่งการโบกรถของผมในวันนี้
เพิ่ม layer ได้ง่ายๆขึ้นนะคะ
ช่วงเวลาแห่งการแบกเป้มาเพียงลำพังกับพระอาทิตย์ที่ใกล้จะตกดินแล้ว
อ๋อ
และผมก็ไม่เคยรู้จักสามแยกนี้มาก่อน
อันนี้ออกมาแล้ว
การเดินทางตามลายแทงที่ได้รับมา ดูเหมือนจะทำให้การเดินทางในวันนี้ไม่สามารถถอยหลังกลับได้
กลัวมันคาวไง
อันนี้นะน่ะใช้นิ้ววาดนะคะ ทุกคน
แถวนี้น่าจะยังพอโบกได้ไหมครับเวลานี้
อันนี้หน้าก็จะไม่สวยหน่อยนะคะ
ยากเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยนะ
ครับ
แล้วตำรวจเขาไม่อยู่หนูจะเสียเวลามาก
อ๋อตำรวจปกติเขาช่วยเราโบก
นี่ไม่เขา ไม่มีใครอยู่ไง
อ๋อ
ต้องพรุ่งนี้ต้องตอนเช้า8 โมง9 โมงถ้าจะได้ไปจริงต้อง8 โมงอะไรขึ้นไปนะรถมันจะขึ้นไปนู้นแล้วเราไปต่อไปทีนึงไปถึงร่องกล้าก่อน
อ๋อ
วาดเสื้อก็จะเป็นประมาณสีน้ำเงินนะคะทุกคน
จากร่องกล้าไปถึงไป
ผมไม่แน่ใจว่าตอนค่ำนี้ผมจะสามารถโบกรถได้
ไล่สีเลยนะคะทุกคน
ทั้งๆที่ลุงซึ่งเป็นคนแถวนี้ได้กล่าวเตือนไว้แล้ว
อ่ะ ไม่เอาแล้ว
ว่าไม่น่าจะหารถขึ้นไปได้ในเวลานี้
แค่นี้แหละ
และภายในของผมกลับเต็มไปด้วยความตั้งใจที่มีอยู่พร้อมกับความเชื่อมั่นว่าอย่าให้ใครมาบอกว่าเราทำอะไรไม่ได้แม้กระทั่งตัวเราเอง
นิดเดียว ชอบ ไม่เอาก็ได้
เสร็จแล้วนะคะทุกคนของน้อยหนาก็วาดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเพิ่มเติมอะไรอีกก็ได้เลยนะคะ เราสามารถกด ยกเลิกได้เลยนะคะ ถ้ามันแบบให้ขึ้นโฆษณานะคะ มันจะ ไม่ดี มันแบบจะไม่เร็วเกินเอ้ย
ลุงตะโกนเรียกผมว่าให้เลิกโบกรถได้แล้ว
มันเร็วเอ้ย
เที่ยวแบบนี้เดี๋ยวจะไม่สนุกเอา
มันจะมีความช้ามากเลยนะคะเพื่อ
พรุ่งนี้เช้าค่อยมาโบกใหม่
โฆษณาขึ้นนะคะ
ผมจึงหยุดและฉุกคิดขึ้นมาได้ ถึงทิฐิในการเอาชนะอุปสรรคที่เต็มล้นอยู่ในใจของผม และมองเห็นว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเราคืออะไร
ตอนนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์
ไม่ใช่การเอาชนะตนเองในวันที่รอบข้างไม่สามารถทำอะไรได้
กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็วาดหลังจาก EP
เราเตรียมของไว้รออยู่
1 นะคะเราก็
ที่เอามา
วาดสอน
อ๋อมีอยู่แล้วนะ
วาดลากเส้นเป็นสีแดงสีน้ำเงินแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะให้
พ่อแม่กับพี่มา
ขอบสีแดงกับสีน้ำเงินกลายเป็นสีดำนะคะ 2 นะคะ กดไปที่ layer 2 เพิ่ม layer นะคะ
ลุงซึ่งเป็นเด็กดื้อที่โบกรถอยู่ที่สามแยกจนเมื่อย
เป็น layer 3 นะคะ
ที่รีสอร์ทใกล้ๆของผม
กดไปที่ layer 2แล้วก็
พร้อมกับบอกว่าให้ผมจ่ายเงินสัก100บาท
ลดมันอีกไปที่
แลกกับที่นอนหลังห้องประชุมของที่นี่
16 หรือ 17 หรือ 7 ก็ได้นะคะ
กับเงิน100 บาทแต่ทุกคนกลับดูแลผมเป็นอย่างดี
เออเอาหัวไปถู
ไปที่
ทางของ
ก่อน
layer 3นะ
วันนี้
มา
คะ
ที่ปนไปด้วยน้ำใจของผู้คน
นี่นะคะมันก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลย
ความสุขใจและไม่คิดจะยอมแพ้แน่ในวันพรุ่งนี้
นอนอิ่มแล้วก็จะเป็น
ไปที่สีนะคะ
เราจะเป็นคนน่าลอง
เลือกสีดำเหมือนเดิม
เดี๋ยวนี้มี
กดเลย แล้วก็วาดตามเส้นที่เราวาดเลยค่ะ
และวันใหม่แห่งการเดินทางก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง
ถ้าเราวาดไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ อันนี้แค่เป็นการทดลองเฉยๆนะคะ
101ตัวหนึ่ง
การลงเส้นสีดำก็ต้องมีสมาธิหน่อยนะคะทุกคน
ไม่รู้ไม่กิน
เอ้า
มันไม่น่ากินอ่ะหนูทำให้
เราต้องไปที่ layer 2 เอ้ย layer 3นะคะ
มัน
ลงเส้นสีดำมันคือการยากมากเลยนะคะทุกคน
ในเช้าวันใหม่นี้ผมเล่นตามเกมที่ควรจะเป็น
ถ้าใครไม่อยากทำก็
เป็นเช้าแห่งการโบกรถที่มีความเป็นไปได้ในเส้นทาง
ขอให้ดูนะคะทุกคน
และการไม่ยอมแพ้คือกติกาของการโบกรถเดินทาง
นั่นแหละ ไป
อืมเครื่องจมูก มันคือเครื่องจมูกเขาใหญ่เลย
และใช้เวลาโบกรถเพียงไม่นาน คนขับรถกระบะสีดำก็พยักหน้าให้ผมขึ้นรถมาด้วย ความรู้สึกยินดีในตอนนี้
ดีนะแกไม่กิน
ช่างเต็มไปด้วยความยินดีและสูงส่งต่อการพิชิตดอยสักดอยของผม
ไม่กินแล้ว
ที่โบกแค่20 นาที <laughs> เจอคนไปพอดีเลย
มันไม่ได้
ไม่มี วิ่งไปกลับ
อ๋อครับ ปกติเคยเจอคนโบกรถแบบนี้ป่ะครับ
หอยนางรมอ่ะ เขาชอบ
เจอบ่อยเลย
รสชาติน้ำยำอ่ะ
อ๋อเหรอ
แต่เขาไม่เน้นกินหอยเว้ย
และเส้นทางเพื่อขึ้นไปยังภูทับเบิกนั้น
อืม
ก็จะผ่านอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าซะก่อน
เหมือนไบโพล่า
ซึ่งเป็นเป้าหมายของผมในเช้านี้ก่อนที่จะไปภูทับเบิก
เฮ้ย พอดีน้องมันขึ้นไปบนเขาอะครับ
ผมโบกรถสำเร็จและมาถึงยังภูหินร่องกล้า
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็
อากาศข้างบนนั้นเย็นตัวลงอย่างไม่น่าเชื่อ
จะต้องเงียบๆ
และเจ้าหน้าที่ด้านบนนั้น
โยเกิร์ตอะลอง
หน่อยนะคะเพราะ
ก็พาผมไป
ชิม
ว่า
ยังเส้นทางดินแดน
ใน
หอยนางรมหรือว่า
ประวัติศาสตร์ภูหินร่อง
การตั้งใจ
อะไรนะ
กล้า
ก็คือการ
ไม่บอกว่า
อืม ลองสั่งโยเกิร์ตกินได้ไหม
แบบจะพูดอย่างไรก็ไม่รู้นะคะ
search ที่นู่นไง
ก็คือการแบบ
อุทยานแห่งชาติภูหิน
ไม่ต้องรอเรา
เราต้อง
ร่องกล้าซึ่งอดีต
ไปหรอก
ตั้งใจให้
เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและความตาย
ยืมเงินจะธุรกันดารหมาเลยเหรอ
สถานที่แห่งนี้ในปีพ.ศ 2511 ถึง
มันต้องทำได้นะคะทุกคน
ไม่เสียค่า
แน่นอนรู้ว่าทุกคนทำไม่ได้ทุกคนลองทำก่อนนะคะทุกคน
2525 เคยเป็นสมรภูมิสู้รบของพรรคคอมมิวนิสต์ประเทศไทยกับฝ่ายความมั่นคง
ดีกว่าให้แค่รอ
และการสู้รบในครั้งนั้นไม่ปรากฏผลแพ้ชนะ
จะไปดูช่องอื่น ก็ได้นะคะทุกคน
เพราะสุดท้ายแล้วฝ่ายความมั่นคง
ติดต่อไหมล่ะ
เปิดโอกาสให้เหล่านักศึกษาหรือประชาชนที่หนีเข้าป่าหรือพรรคคอมมิวนิสต์กลับคืนสู่เมืองเพื่อมาช่วยกันพัฒนาชาติไทย
ร้านที่เขาเดลิเวอรี่
อันนี้มันก็จะมีขั้นตอนเยอะหน่อยนะคะทุกคน
หลังจากนั้นภูหินร่องกล้าจึงจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติ
มันเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น
เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาตำนานแก่คนรุ่นหลัง ให้ได้เข้ามาสัมผัสธรรมชาติและประวัติศาสตร์ของสถานที่แห่งนี้ไปพร้อมๆกัน ในเวลา 7 โมงเช้านี้มีผมเพียงคนเดียวที่เดินขึ้นมายังจุดนี้
ได้แล้วให้แกซอยมา
พร้อมกับเสื้อกันหนาวมือสองราคา
ว่า
140 บาท ที่ซื้อมาเพื่อจะหนาวที่ป้ายรถเมล์พิษณุโลก
ใส่ซอสแล้วใส่วาซาบิด้วยอะไรเงี้ย
อย่างน้อยผมก็ตัดสินใจถูกที่หยิบเสื้อกันหนาวมาสักตัว
ซึ่งฉันก็ให้ตา
มันก็จะมีเพิ่ม layer เยอะหน่อยนะคะทุกคน
บายเลยค่ะ
เราก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
เรื่องเป็นเล่า
สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยผาหินรูปร่างต่างๆมากมาย
เราลง YouTube อ่ะ
กับอากาศของธรรมชาติที่เย็นสดชื่น ทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้เวลารีบเร่งในช่วงเวลาดีๆแบบนี้
ยังเลย
ถ้าพูดถึงภูหินร่องกล้า อาจจะทำให้หลายคนนึกถึงลานหินปุ่ม ซึ่งเป็นจุดเด่นที่มีชื่อเสียงของสถานที่แห่งนี้ ซึ่งในอดีตความมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยา
นี่นะคะทุกคนเราก็จะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะถึงการเลย
จึงเกิดจากการเคลื่อนตัวและยกตัวของแผ่นเปลือกโลก
ลงสีเลย
คือบอกให้
โดยลานหินปุ่มที่มีหินเป็นลักษณะปุ่มอยู่
นะคะทุกคน
เขาลงมาเข้า
เต็มพื้นที่เป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของสถานที่แห่งนี้
ได้แล้วนะคะทุกคน เราจะเพิ่มเติมอะไรก็เพิ่มเติมเลยนะคะแต่แนะนำไม่เพิ่มเติมนะคะ
ความ ของผม มียอดวิวสูงสุดระดับ
EP แรก
1,000 2,200 เมตร
เราลบเลยค่ะ ลบเลยนะคะทุกคน
จากธรรมชาติที่ผมได้รับ
ลบที่ layer ที่2ลบเลยนะคะ
ผมออกเดินทางเข้าสู่พื้นที่ใหม่ๆของชีวิต
ลบเลย layer 2
เพื่อพบเจอกับสิ่งที่ยังไม่เคยได้สัมผัส เพราะบางครั้งผมรู้สึกกับคนรอบกายที่สนิทสนมกันมานาน
เห็นไหมคะ มันจะลบไม่ได้
แต่เหมือนจะเป็น AI ที่เป็นผู้เล่นเดิมๆที่คอยอยู่กับเราและเข้าใจในความเป็นเรามาซะหมดแล้ว
ปกติแม่ก็กินได้
ซึ่งเป็นรูทีนที่มอบความสงบสุขให้กับเรา
นี่นะคะแล้วก็กด
แต่ไม่สามารถมอบการเต้นของหัวใจที่เยือกเย็นจากทุกวันได้
เอา 0 ทั้งหมดเลยค่ะ ทุก layer นะคะ layer 1 layer 2นะคะเอาแบบ
การได้ออกจากรูทีนของชีวิต ที่ ไปนั้น ทำให้ผมได้พบผู้เล่นใหม่
ปากกาที่มันเป็น0หมดเลยนะคะทุกคน
ที่ใหม่ ที่คอยแนะนำเราจนมีความพัฒนาชีวิตของเราเพิ่มขึ้น
นี่นะคะเราก็จะได้ อย่างนี้นะคะทุกคน
จากชีวิตเดิมๆที่ค่าประสบการณ์ของเราหยุดพัฒนาไปได้นานแล้ว
แกงเย็นไปแต่เรา น้ำแข็ง
นี่นะ
และก็คงมีความสบายใจ
แล้วก็จะได้แบบนี้เอง
ในช่วงอายุนี้ผมคิดว่าผมอยู่อย่างสงบสุขมานานจนเกินพอที่ผมจำเป็นต้องออกไปหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตบ้างแล้ว
กับปูปลาร้าเปล่า
ดา
นั่งอยู่
ตอนนี้ก็จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปดู EP ที่3
นั่งรอกลุ่มนักท่องเที่ยว
EP ที่3 นะคะ
จาก
วันนี้เราก็จะมาลงสีกันนะคะ
และสาวม้งติดรถขึ้นไปยังภูทับเบิก
จะเอา
และกลุ่มนักท่องเที่ยว
สีตัวนะคะ เราก็จะเป็น
ขออนุญาต
สีไข่หรือสีอะไรก็ได้นะคะ
ไปยังยอด
ทุกคนเลือกเลย
น้องนะ น้องนะ น้องนะ
และผมก็มาถึงยังทางลงบ้านร่องคำ
ใช้ถังสีเทก็ได้นะคะทุกคน
เพื่อรอการโบกรถคันต่อไป
นี่นาบอกนะคะ
มาเห็ดมาเห็ด
มันไปกินข้าวไปลูกไป
ไม่มีสักวันที่ยากเกินความสามารถของเรา
ไปนู่นนู่นนู่นไป ไป
ก็อยู่ในวันที่เรา
กินข้าว
นี่นะคะทุกคน
ไว้แล้ว
ไป
ความประหม่าและการกลัว
แล้วก็
ที่เย็น
เลือกสีผมนะคะแล้วก็
ถูกเปลี่ยนเป็น skill ส่วนตัวที่เริ่มใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว
ต้องเลือกสีอะไรก็ได้นะคะ
จน ทางขึ้นมายังภูทับเบิกได้สำเร็จ
สีนี้ สีส้มก็ได้นะคะทุกคน
ไม่กินลูกนั่งลงนั่งลงนั่งนั่งลง
การเดินทางที่ ทางที่แสนมีคุณค่า
เสื้อของเราก็จะเป็นสี
เพียงแค่วิธีการเดินทาง
ชมพ
ความทรงจำทั้งหมดูเกี่ยวกับสถานที่ปลายทาง
หรือ สีชมพูเข้มหรือสีชมพูอ่อนนะคะ
ก็ถูกมองด้วยจุดยืนที่แตกต่างกันออกไป
ตรงปอกเสื้อก็จะเป็นสีชมพูอ่อน
จะแตกด้วย
ข้างในเสื้อก็จะเป็น
โอ้ปลานะเธอ
สีชมพูเข้มแล้วกันนะคะ
โอ้ถุงเงินให้ลูกด้วยสิ
เราจับดีกว่าข้างในเสื้อคือสีอะไร
กินไหมล่ะ
ชิ้นเล็กๆให้มันชิมก่อนอ้วน
มีคนขายลอตเตอรี่ด้านบน ได้ชี้แนะจุดชมวิวจุดหนึ่งให้กับผม
สีแดงเข้มก็ได้นะคะทุกคน
ผมจึงเดิน
อ่ะ
เสร็จแล้วนะคะทุก
ทาง
เร็ว
คน
ซึ่งกำลังเดิน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย
เร็ว
ซึ่งชาวม้งที่ขับรถกระบะขึ้นมา
นะคะ